ไปเข้ากอง Miss Grand International ที่อินโดนีเซีย ร่วมกับสาวงามกว่า เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก ตัวแทนสาวไทยอย่างอิงฟ้าวราหะก็ทำผลงานออกมาได้ดีกราฟพุ่งตลอดจนเป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนๆ อย่างเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการแข่งขัน Sportwear Competition อิงฟ้าก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังได้รับคำชมมามากมายเลยทีเดียว เช่น วันนี้อิงฟ้าทำดีขึ้นเลยนะ การโพสต์ การเดิน ยิ้มแบบนี้แหละเหมาะกับนาง จริตถือว่านิ่งและดี ไม่มากไปไม่น้อยไป ดูแล้วมันลงตัว พัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ วันนี้ลูกสาวฟาร์มผมฉ่ำมาก จริตงอนสะโพก จริตชะไม้ชายตา จิมิให้ เก้าจุดห้าหกสองเจ็ดหนึ่งแปดสี่ คะแนนไปเลย อิงฟ้าเดินดีมากวันนี้ จริตตอนควงก้นแล้วลูบคือเลิศมาก ชอบ หน้าผมวันนี้ลงตัวไปหมด ยิ้มสดใสไม่จือปากแล้ว แจ่มเลยวันนี้ มีแรงเชียร์ขึ้นอีก สาม ล้านล้านไปเลยค่ะ นอกจากนี้แฟนๆที่ชื่นชอบใน performance วันนี้ของสาวอิงฟ้าเนี่ย ก็ได้ทวิตข้อความกันรัวๆ จนติดเทรนด์อันดับหนึ่งทั้งในประเทศและเทรนด์โลกเลยค่ะ ซึ่งอิงฟ้าก็รับรู้ถึงกระแสความชื่นชอบของแฟนๆ ใน performance วันนี้ของเจ้าตัว ก็ได้มาลง ไอ จี Story ขอบคุณแฟนคลับที่เชียร์ ด้วยข้อความว่า Oh my god thank you guys I love you และใน Twitter ก็ได้แชร์ข้อความของแฟนคลับพร้อมระบุว่า Thank you guys love you และทางด้าน ไอ จี ส่วนตัวที่เพิ่งจะครบล้าน follower ไปเมื่อก่อนเข้ากองประกวด ก็ได้ลงรูปในชุด Sportwear Competition ที่เจ้าตัวใส่เดินประกวดเมื่อเช้า พร้อมระบุแคปชั่นว่า Today I've done my best and I had a lot of fun วันนี้เรามีคลิปมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ ว่า performance เลิศขนาดไหนถึงได้ใจแฟนคลับขนาดนี้
Miss Grand Thailand.
ยังไงกันบ้างคะ ถูกใจทุกคนกันเลยใช่ไหมคะ แต่ยังค่ะ ยังไม่หมด อิงฟ้ายังได้ลงภาพที่เจ้าตัวอยู่ในชุดว่ายน้ำสีshocking pink ทาง ไอ จี ส่วนตัว ให้แฟนๆ ได้แตกตื่นกันอีกรอบ พร้อมระบุข้อความว่า Keep it as a memory หุ่นเลิศ performance เลิศขนาดนี้ งานนี้ไม่มงไม่ได้แล้วนะ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ